ครับ สวัสดีครับ ผมช่างวันนะครับ วันนี้เอางานสูบมือ 8 มิลมาให้ดูนะครับ ส่งกำคอนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวขอนี่ก่อน เอาตัวนี้ก่อน ตัวนี้ว่างนะครับ ตัวนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ เพราะพอดีว่าผมทำส่งให้ลูกค้า ผมส่งไปสองรอบตีกลับทั้งสองรอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็นไงนะครับ ส่งไปสองรอบตีกลับมาสองรอบ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่สูบมือ 8 มิลนะครับ ท่านใดสนใจก็ทักมาก่อนเลยนะครับ ทักมาด่วนเลยนะครับ ตัวนี้ว่างนะครับ ส่งไปสองรอบตีกลับทั้งสองรอบนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ นะครับ ท่านใดมีงานประมาณตัวนี้นะครับ ถ้ามีงานประมาณตัวนี้ก็ตัวนี้ใส่กันได้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ใส่กันได้ครับ นี่ใส่กันได้นะครับ ใส่กับตัวนี้ได้นะครับ นี่นะครับ ถ้ามีรุ่นนี้นะครับ ทักมาด่วนเลยนะครับ ตัวนี้มีพร้อมส่งนะครับ ยังไม่มีเจ้าของครับ แต่ตัวนี้เจ้าของมีแล้วนะครับ เดี๋ยวจะส่งให้เจ้าของนะครับ มีหลายท่านทักมานะครับว่า มีชุดสำเร็จนะครับ คือผมไม่ได้ทำสำเร็จนะครับ อย่างตัวนี้นะครับ ลูกค้าส่งมาให้ผมนะครับ ลูกค้าส่งมาให้ผมเพราะเขาต้องการความชัวร์นะครับ มาถึงเสร็จปุ๊บ เขาไปประกอบใช้ได้เองเลยนะครับ ลูกค้าส่งมาให้ตัวนี้นะครับ ผมไม่ได้ทำชุดสำเร็จนะครับ ผมทำแต่พันท้ายนะครับ ตัวนี้ก็สูบมือ 8 มิลเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ เคลือบสีเคลือบเงาให้หมดนะครับ งานก็ประมาณนี้นะครับ วันนี้วันที่ 28 นะครับ ลงคลิปวันที่ 28 มีนา 67 นะครับ 28 มีนา 67 ตัวนี้พร้อมส่งนะครับ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะครับ นี่นะครับ คือส่งไปสองรอบแล้วก็ตีกลับมาสองรอบแล้วก็ผมไม่ติดต่อกลับไปแล้วครับ เพราะผมเสียค่าส่งไปสองรอบแล้วครับ พอแล้วครับ ไม่รู้ติดขัดอะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับผม วันนี้ก็คลิปก็ลงสั้นๆกันนะครับ เดี๋ยวจะแพ็คงานส่งลูกค้ากันนะครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ